สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะอยู่กับช่อง Parkinson Variety ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับวิธีการกินยาที่ถูกต้องของผู้ป่วยพาร์กินสันค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเรามีแขกรับเชิญเป็นคุณพยาบาลวิชาชีพสุดสวยค่ะ คุณโมนิธินันท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และเช่นเคยค่ะ เราอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคพาร์กินสันค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์รุ่งโรจน์พิทยาศิริค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะคุยกันเรื่องอาการจัดยาที่ถูกต้องค่ะคุณหมอค่ะ
ครับ จริงๆการกินยานี่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าคนไข้เนี่ยเขาต้องทานยาของเขาอยู่ทุกวัน แล้วก็วันหนึ่งหลายๆครั้งด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันเหมือนกับเป็นสิ่งที่คนไข้บางคนคิดว่าการกินยามันก็มันก็แค่หักยาแล้วทานดื่มน้ำเข้าไปจบ แต่จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณโบคุณนุ่นเนอะ เพราะว่ายาในโรคพาร์กินสันเนี่ยมันมีวิธีการรับประทานที่ค่อนข้างเฉพาะ
ค่ะ
มีเทคนิคนะครับ แต่มันไม่ได้ยากอะไรเลย วันนี้ผมเข้าใจว่าคงมีคำถามอะไรที่น่าสนใจที่คนไข้อยากจะถามเข้ามานะครับ
ค่ะอ่าคุณหมอคะ ถ้าผู้ป่วยอะค่ะเดินทางไป Time Zone ค่ะที่ต่างมากๆเลยค่ะ เช่นไทยไปอเมริกาค่ะ คุณหมอมีวิธีแนะนำผู้ป่วยเกี่ยวกับการจัดยา แล้วก็เวลาของการกินยาอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็โดยเฉพาะว่าตอนนี้เนี่ยคนเรา เริ่มท่องเที่ยวกันมากขึ้นนะ อันนี้เป็นคำถามที่หมอถูกถามบ่อยเพิ่มขึ้นเลยนะครับว่าถ้าเดินทางไปอยู่เวลาแตกต่างกันนี้เราจะต้องกินยาอย่างไรดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดง่ายเลยนะครับว่าเราอยู่ที่ไหนเรากินตามเวลาที่นั่นง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ไม่เกิดการสับสน
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเอ่อเปลี่ยน time zone หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่มันอาจจะเกินหน่อย หรือบางทีมันอาจจะดูซ้อนกันนิดนึงนะครับ แต่มันก็จะเป็นแค่ช่วงสั้นๆนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าท่านเดินทางไปนะครับ ไปถึงที่นู่นตอนเช้า ท่านก็กินยาเหมือนกันในลักษณะตอนเช้า แล้วก็ตอน สิบเอ็ดโมง ตอนบ่ายสองอะไรเหมือนกับตารางที่เราทานยากันเป็นปกติในลักษณะแบบนั้น คราวนี้คำถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ที่หมอถูกคนไข้ถามขึ้นมาว่า
ค่ะ
เอาหมอแล้วบนเครื่องบินทำยังไงล่ะ โดยเฉพาะถ้าไฟล์ยาวๆในจุดตรงนี้ผมว่าอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราไม่ได้มีกฎตายตัวนะครับผม
อืมค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
บางทีมันยากนิดนึงคนไข้บางทีที่นอนยาวอะไรต่างๆด้วย หมอก็มักจะแนะนำว่าให้ดูตามเวลาที่เขาเสิร์ฟอาหารบนเครื่องบินก็แล้วกันในจุดตรงนี้ แล้วเราก็กะดูคร่าวๆนะครับ
อืมค่ะ
หรืออีกวิธีหนึ่งเนี่ยถ้าคนไข้อาการเขาค่อนข้างเซนซิทีฟอยู่นิดนึงก็คือ
ค่ะ
ขณะที่อยู่บนเครื่องบวกจำนวนชั่วโมงตามที่ท่านกินยาไป แต่พอท่านไปถึงจุดหมายปลายทางกินตามเวลาที่นู่นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่มันจะทำให้ไม่เกิดการสับสนนะครับ แล้วก็จากประสบการณ์หมอที่ดูคนไข้ในจุดนี้ที่ผ่านมาคนไข้ก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะสามารถที่จะเอ่อเอ่อ manage ได้นะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นปัญหามากเท่าไหร่ครับผม
ค่ะ อืมค่ะอ่าคุณพยาบาลคะช่วยแนะนำวิธีการเก็บรักษายาหรือว่าแบ่งยายังไงให้ถูกต้องแล้วก็ไม่เสื่อมคุณภาพเนี่ยค่ะ
ค่ะ ยาพาร์กินสันส่วนใหญ่มันจะไวต่อแสงแล้วก็ความชื้นนะคะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำที่แบบจะเก็บรักษาให้ได้ดีอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราจะกินเท่าไหร่แล้วก็หักเป็นต่อวันจะดีกว่า ไม่ควรหักสะสมไว้แบบเป็นขวดเป็นกล่องเยอะๆ เพราะว่ายาเวลาหักแล้วมันจะมีเหลี่ยมมีมุมอะค่ะ เมื่อมันมาเสียดสีกันมันจะกลายเป็นผงยาแบบเขาเรียกว่าความกร่อนของยาเป็นผงยาอาจทำให้ยามันไม่ไม่เต็มคุณภาพได้ แล้วก็เมื่อเราเอาออกมานานๆมาทนความชื้นก็จะเสื่อมคุณภาพได้ไวขึ้นค่ะ
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ แต่นี่เดี๋ยวจะเสริมคุณโบตรงนี้นิดนึงนะครับผมเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าในชีวิตจริงเนี่ยเราจะคนคนไข้อาจจะมี ข้อจำกัดนะครับในเรื่องของว่าบางทีอยู่คนละที่กับลูกแล้วพอตัวเองพออายุเพิ่มขึ้นไม่สามารถที่จะหักยาได้แล้วก็ลูกอยู่คนละที่ตรงนี้ผมว่าเป็นสิ่งท้าทายอันหนึ่งในเรื่องของการจัดยาเพราะว่าคนไข้เขาจัดยาเองไม่ได้แล้วบางทีลูกนานๆมาที
อืม
อยากที่จะหักยาไว้ให้ทั้งเดือนเลยคุณโบอย่างนี้ทำไงดีอะครับ
เออเราจะแนะนำว่ามันจะมีตลับแบ่งยาค่ะควรจะเลือกเป็นแบบทึบแสงนะคะเพื่อป้องกันแสงแล้วก็เอ่อมันจะจัดเป็นมื้อๆตามเวลาแล้วก็แปะหน้ากล่องไว้เลยก็ได้ว่าอ่ากินหกโมงเช้าสิบโมงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ให้กับเอ่อเอ่อคนไข้ไว้ได้เลยนะคะแล้วก็ใส่เป็นช่องๆของของแต่ละมื้ออย่างนั้นค่ะมันก็จะลดเปอร์เซ็นต์ในการที่แบบมันจะเสียดสีหรือว่าเป็นกร่อนเป็นผงยาได้ค่ะ
ครับและอีกอันนึงที่ที่อยากจะเอ่อเสริมนิดนึงนะครับผมก็คือว่า
อืม ค่ะ
ถ้ามันเป็นในสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยผมว่าเราอาจจะต้องให้ลูกเขาคุยกันในครอบครัวตรงนั้นว่าเราจะ manage ยายังไงนะครับที่ช่วยเหลือผู้ป่วยได้ที่อยู่คนละที่กับเราซึ่งในบางครั้งเนี่ยผมว่าคุณโบการหักยาไว้ทั้งเดือนอะไรต่างๆผมว่ามันก็ไม่ดีอะเนาะมันก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าในกรณีนั้นน่ะลูกอาจจะต้องคุยกับคนที่บ้านที่ผู้ป่วยอยู่หรือผู้ดูแลที่อาจจะอยู่แถวๆนั้นว่าเอ๊ะทำยังไงอาจจะช่วยกัน manage ว่าสักประมาณอาทิตย์หนึ่งดีไหมหรือว่าอะไรต่างๆแบบนี้เออยาจะได้ไม่ถูกทิ้งมากจนเกินไปในจุดตรงนี้ครับผม
อ๋อ ค่ะผู้สูงอายุอะค่ะและผู้ดูแลมักจะมีการซื้อยามากินเองตามการบอกเล่าของผู้อื่นนะคะเนื่องจากว่ากินแล้วอาการผู้ป่วยดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอยากให้คุณหมอให้ความเห็นนะคะว่าแบบนี้เป็นการกระทำที่ถูกหรือผิดหรือมีความเห็นยังไงบ้างคะ
พอคนไข้ทานอาการดีขึ้นเนี่ยคนไข้มีการแบ่งยาให้ข้างบ้านด้วยอะว่าแบบกินแบบนี้แล้วมีแรงกินแบบนี้แล้วเดินได้งั้นข้างบ้านทานตามไปด้วยนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่งเนอะเอ่อยาพวกนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามมันเป็นยาที่อันตรายมันมีแพทย์เวลาพิจารณายาให้กับผู้ป่วยอย่างหมอเวลาพิจารณาเนี่ยก็จะต้องดูว่าเอ๊ะยานี้ตรงกับโรคของคนคนนั้นหรือเปล่าโดสยานี้เหมาะสมไหมผู้สูงวัยเนี่ยเขามียาหลายชนิด
ค่ะ
ใช่ไหมครับพอเราให้ยาพาร์กินสันไปมียาความดันมียาเบาหวานมียาละลายริ่มเลือด คราวนี้เขาเททุกอย่างรวมกันใส่ถ้วย
ค่ะ
แล้วก็เวลานี้เขาพร้อมที่จะกระดกแล้วก็ดื่มเลยทำไงดีอะคุณโบ
ต้องไป ดูก่อนนะคะว่าเพราะว่ายาบางตัวค่ะอย่างพาร์กินสันเนี่ยควรกินก่อนอาหารตรงเวลาแต่ยาบางอย่างเช่นยาละลายลิ่มเลือดหรือว่ายาที่กินหลังอาหารอาจจะต้องแยกออกมาค่ะอาจจะต้องแยกเป็นก่อนแล้วก็หลังอาหารไม่ควรกินรวมกันเพราะว่าบางทีมันเขาเรียกมีปฏิกิริยาต่อต่อกันหรือว่าเอ่อมันอาจจะทำให้มีผลข้างเคียงจากยาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนจากกันไปฝากกด like กดแชร์ กด subscribe กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ